สำคัญกับสุขภาพของเรา คือป้ากุลก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยคือ เข่าเราอายุปูนนี้แล้วเนาะมันก็เริ่มจะผุดป่อนลงไป เขามีปัญหา แล้วทีนี้ก็กิน ยาหลายๆตัวมาแล้วก็ว่าดีอยู่ แต่พอมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ วีนู กินไปแล้วขวดหนึ่ง คือโดนเลยค่ะ สุขภาพเข่าเดี๋ยวนี้ไม่เจ็บแล้วค่ะ ไม่เจ็บ แต่ก่อนนั่งยองๆไม่ได้ นั่งพับเพียบไม่ได้ จะมีปัญหามาก แต่พอกินไปหมดไปขวดหนึ่งแล้ว ดีมากเลยค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆที่มีปัญหาลองมา ทาน ลองดูค่ะ เผื่อ คือวัยอย่างเรานี่ต้องมีปัญหาแน่นอน ต่อไปก็ยิ่งจะหนักถ้าเราไม่รักษาสุขภาพ รู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับสุขภาพเข่าแล้วก็ร่างกายภายในหนึ่งคือ ระบบขับถ่ายดีเยี่ยม ไม่ท้องอืดค่ะ มันจะรักษาเป็นคล้ายๆ ดูเหมือนจะรักษาแผลภายในที่เรามีอยู่ ค่ะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆลองเปิดใจลองดูนะคะวีนูเป็นผลิตภัณฑ์จากสหรัฐอเมริกาค่ะ รู้สึกว่าเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ โอเคค่ะ
โอเค